วันนี้เดินทาง <coughs> 3กล่องนะครับ กล่องแรกก็ ชัยภูมินะครับ ชัยภูมิ <coughs> ชัยภูมิ แล้วก็เลยนะครับ เลยเป็นทองยมทูตนะครับ ทองยมทูต ทองยมทูตบวก ทองฟรีคิกนะครับ ส่วนชัยภูมิก็เป็นปฏิวัตินะครับ ทองฟรีคิกนะครับ แล้วก็เป็น กล่องที่3เป็นสุโขทัยนะครับ สุโขทัยเป็น เหลืองฟรีคิกบวกโกเซมนะครับ3กล่องเดินทาง เช้านี้นะครับ เช้านี้เลยนะครับ จัดส่งให้นะฮะ รอรับสายกันได้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณลูกค้าจากช่องทาง YouTube และทาง LINE นะครับ ที่ สอบถามแบ่งปันสายพันธุ์กันเข้ามานะครับ ก็จัดไปเช้านี้